Saweeka Channel
วันนี้เราจะออกไปเที่ยวกันค่ะ หลังจากที่แบบว่าไม่ได้ออกจากบ้านมานมนานมากนะคะ ทุกคนแล้ววันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันสักทีจะบอกว่าหิวมากเลยค่ะ เราก็เลยกำลังจะไปหาอะไรกินกันนะคะ ทุกคนมาเจอร้านนี้นะคะ จะบอกว่าขนมถ้วยอร่อยมากเธอ คือแบบมันติดตาตึงใจฉันมาก ระหว่างรอกับข้าวนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเล่นแล้วก็กินขนมถ้วยกันไปพลางๆนะคะ เราสั่งผัดกะเพราหมูกรอบไปนะคะ ส่วนแม่กับพ่อเรากินก๋วยเตี๋ยว นี่ทุกคนผัดกะเพราหมูกรอบไม่ใส่พริกอร่อยมากค่ะทุกคน จะบอกว่าอร่อยมากเลยอะเชื่อไหมว่าเราเพิ่งมากินผัดกะเพราหมูกรอบเมื่อวันสองวันที่แล้วจะบอกว่าอร่อยมากมันฟินมากทำไมฉันไม่กินตั้งแต่ที่แรกแล้วไม่รู้เป็นไรนะพอแบบขึ้นไปบนรถยนต์แล้วจะง่วงค่ะทุกคนก็คือหลับตลอดเลย ที่แรกที่เราจะมานะคะ ก็คือวัดมงคลเทพนะคะ ทุกคนเราก็คือไปเปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ กระโปรงยาวมากก็มาไหว้พระกัน
เอ้า ไม่ใช่รูปถ่ายเหรอ
ถ่ายรูปอะไรเสร็จสรรพนะคะ แล้วก็มาตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์นะคะ ทุกคน สวดมนต์เสร็จเราก็มาปิดทองพระกันนะคะ พ่อก็คือปิดทองเสร็จก่อนเพื่อนแล้วนะคะ ก็เลยยืนรอ ปิดทองเสร็จเราก็มาเคาะระฆังกันนะคะ เราไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรอ่ะ ขออนุญาตเรียกว่าเคาะระฆังนะคะ
อัดหรือยังเนี่ย
จะบอกว่าเรามีตากล้องส่วนตัวด้วยแหละ ตรงนี้แม่บอกว่าให้เอาหน้าผากนะคะ ไปโดนนิ้วของพระแล้วก็ตั้งใจอธิษฐานนะคะ บอกว่าขอให้เป็นคนพูดดีคิดดีทำดีนะคะ ชั้น2นะคะ ก็จะมีที่ให้เอาหน้าผากไปโดนมือพระอีกแล้ว จะบอกว่าสวยมากค่ะทุกคน ขึ้นมาข้างบนนะคะ ตรงนี้ต้องเอาไปไหว้มือพระนะคะ แต่ว่าแรกๆไม่รู้ใช่ไหมก็เลยไปหาข้อมูลมาวันหนึ่งเปลี่ยนชุดร้อยรอบมีจริงค่ะ เพราะว่าเราไปกันที่ตลาดน้ำต่อนะคะ จะบอกว่าจำชื่อตลาดน้ำไม่ได้แล้ว แต่ว่าของกินเยอะมากมากค่ะ แล้วก็คือมีแต่ของราคาดีๆนะคะ ก็มีบริการนั่งเรือท่องเที่ยวด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้น แล้วเราก็ไปซื้ออะไรมากินนะคะ เราสั่งเป็นตำไทยไม่ใส่พริกนะคะ อร่อยมากเลย ส่วนพ่อเรานะคะ ก็ไปซื้อลอดช่องอัญชันมานะคะ จะบอกว่าก็อร่อยดีค่ะ ทุกคนมาลองชิมได้นะ จุดนี้คือไม่สนใจอะไรใดๆแล้วค่ะ เพราะว่าส้มตำอร่อยมาก อะไรเสร็จสรรพนะคะ เราก็จะไปเปลี่ยนชุดกัน เพราะว่า location ต่อไปคือ วัดหลวงปู่ทวดบุรพานะคะ ที่นี่มีองค์หลวงปู่ทวดขนาดใหญ่นะคะ ที่ประทับอยู่บนเรือสำเภาพ่อกับแม่ก็คือถ่ายรูปกันค่ะน่ารักมากเลย เราก็จะเดินเข้าวัดอย่างเรียบร้อยนะคะ ทุกคน พอเข้ามาข้างในนะคะ เราก็ต้องไปเอาดอกไม้ธูปเทียนนะ เพื่อที่จะไปไหว้สักการะนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปตรงจุดที่เรียกว่าหลวงปู่ทวดเหยียบหัวนะคะ ให้เอาหัวนะคะ ไปชนกับเท้าของหลวงปู่เพื่อที่จะเสริมสิริมงคลแล้วก็ขอพรได้ตามหวังนะคะ เสร็จแล้วก็ไปซื้อไอติมมากินนะคะไอติมที่นี่แท่งละ10 บาทแล้วก็ 20 บาท เราก็คือมาไหว้พี่ไข่นะคะ ทุกคนแล้วก็มาล้วงไข่แล้วก็เสี่ยงเซียมซีนะคะ แล้วก็ให้เราไปเอาธูปมาค่ะ แล้วพ่อก็จุดแล้วก็ได้เป็นนี่เลย